โปริสาทคนกินคนตอนที่19จากตอนที่แล้ว โปริสาทพอได้สดับพรข้อสุดท้ายว่า ทรงขอให้ตนงดการกินเนื้อมนุษย์เท่านั้น ถึงกับปรบมือสนั่นทูลว่า พระสหายเอ๋ย พระองค์ตรัสขอพรข้อนี้นะ ซึ่งเสมอกับชีวิตของข้าพเจ้าทีเดียว ที่ข้าพเจ้ายอมสละราชบัลลังก์เข้าป่ามา ก็เพราะอาหารชนิดนี้นะ ข้าพเจ้าจะงดการกินเนื้อมนุษย์ได้อย่างไร ขอให้พระองค์ทรงขอพรข้ออื่นเถิด พระเจ้าสุตโสมจึงตรัสว่า โปริสาท ท่านมัวแต่คิดว่า มันเป็นของที่เรารัก แล้วทำตัวให้ห่างไกลจากความดี เสพสิ่งอันเป็นที่รักนั้นอยู่ เหมือนกับพวกคอสุราที่ดื่มสุราอันเจือด้วยยาพิษ บุคคลนั้น จะประสบความทุกข์ในภายหน้า เพราะความประพฤติเช่นนั้นของตน โปริสาทได้ฟังแล้วก็ยิ่งหวาดหวั่น คิดว่าคงไม่อาจทำให้ท้าวเธอ ขอพรเป็นอย่างอื่นได้ อัดอั้นตันใจ จนถึงกับร้องไห้ ทิฏฐิมานะก็หมดสิ้นไป ทูลวิงวอนทั้งน้ำตาว่า เนื้อมนุษย์น่ะเป็นที่รักยิ่งกว่าสิ่งใด ขอพระองค์ทรงทราบความจำเป็นของหม่อมฉัน หม่อมฉันงดเนื้อมนุษย์ไม่ได้จริงๆ ขอพระองค์ทรงเลือกขอพรข้ออื่นเถิด พระเจ้าสุตโสมตรัสต่อว่า ท่านได้กล่าวกับเราว่าจะให้พรทุกอย่างตามที่ขอ บัดนี้คำของท่านไม่ตรงกันเสียแล้ว ทรงทวนคำของโปริสาทอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านกล่าวไว้แต่ต้นว่า คนเราเนี่ยออกปากให้พรใดแล้ว กลับคำไม่ยอมให้ ก็ไม่ควรจะให้พรนั้น ขอให้เราเชื่อใจและมั่นใจ แม้ชีวิตก็อาจสละให้เราได้ ท่านยังจำได้อยู่หรือ ซึ่งโปริสาทก็รับคำว่า ยังจำได้อยู่ พระเจ้าสุตโสมจึงตรัสเสริมอีกว่า คนที่รู้ธรรมจากบุคคลใด ซึ่งสามารถขจัดความสงสัยของตนได้ ก็ไม่พึงทำลายไมตรีจากบุคคลนั้นซะ ถ้อยคำของอาจารย์ผู้มีคุณ ผู้เป็นศิษย์ไม่พึงทำลาย ท่านคงระลึกได้ว่า เราน่ะเป็นอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด เมื่อครั้งเป็นศิษย์อยู่ในสำนักทิสาปาโมกข์ด้วยกัน เราเคยให้ความรู้และศิลปวิทยาแก่ท่าน มาบัดนี้ ก็แสดงพระคาถาสตารหาแก่ท่านอีก ขอให้ท่านจงทำตามถ้อยคำของเราเถิด โปริสาท คิดตรองตามก็เห็นจริงทุกประการ คิดว่า คนเรามีเกิดก็ต้องมีตาย ถ้าเราต้องตายเพื่อรักษาสัจธรรม และเพื่อบูชาคุณอาจารย์ ก็เป็นการสมควรแท้ จึงคุกเข่าลงถวายบังคมพระบาท ของพระเจ้าสุตโสม กราบทูลทั้งน้ำตาว่า เนื้อมนุษย์น่ะ เป็นสิ่งที่หม่อมฉันขาดไม่ได้ หม่อมฉันยอมเข้าป่ามาก็ด้วยเหตุนี้ แต่ถ้าพระองค์ทรงยืนยันขอพรในเรื่องนี้ หม่อมฉันก็ยอมถวายพรนี้แด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงรับพรข้อนี้เถิด พระเจ้าสุตโสม ทรงรับพรนั้นด้วยความยินดี แล้วทรงประทานศีลห้าให้แก่เธอ แล้วตรัสย้ำให้รักษาให้มั่นคงตลอดไป เหล่าภูมิเทวา ได้เห็นการกระทำของทั้งสองพระองค์มาโดยตลอด ต่างนึกนิยมชื่นชมในพระเจ้าสุตโสม ที่สามารถทำให้โปริสาท ยอมงดเนื้อมนุษย์ และให้ตั้งอยู่ในศีลห้าได้ จึงพากัน ให้สาธุการสรรเสริญเท้าเธอ สนั่นไปทั้งไพรสนว่า คนอื่นตั้งแต่อเวจีมหานรกขึ้นมา จนถึงภวัคคพรหม ที่จะสามารถหยุดเจ้าโปริสาท ไม่ให้บริโภคเนื้อมนุษย์ได้เป็นไม่มี นอกเสียจากพระเจ้าสุตโสมพระองค์เดียว เท้าเธอทรงกระทำสิ่งที่ทำได้ยาก เป็นที่น่าอัศจรรย์ น่าชื่นชมจริงๆ เหล่าเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ได้สดับสาธุการและเรื่องราวนั้นแล้ว ต่างก็เปล่งเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญดุจเดียวกัน เหล่าเทวดาในชั้นที่สูงสูงขึ้นไป เมื่อได้ยิน และได้ทราบเรื่องราวแล้ว ก็ได้ให้สาธุการ และกล่าวสรรเสริญพระเจ้าสุตโสมต่อต่อกันไป โดยลักษณะนี้ จนถึงพรหมโลก แม้ภูมิเทวาที่ภาคพื้นดิน รุกขเทวาที่มีวิมานระดับยอดไม้ ได้ยินเสียงสาธุการนั้นแล้ว ก็เปล่งเสียงสาธุการต่อต่อกันไป จนทั่วทุกทิศทุกทาง แม้พระราชามหากษัตริย์ทั้ง101พระองค์ ที่ถูกจับร้อยพระหัตถ์อยู่กับต้นไม้ ได้ยินเสียงสาธุการสนั่นโลกเช่นนั้น แม้จะไม่เห็นตัวเหล่าเทวดา แต่ก็พอรู้ได้ จึงต่างก็ดีใจ เปล่งเสียงแซ่ซ้องสาธุการ แด่พระเจ้าสุตโสม ด้วยซาบซึ้งว่า พระองค์เป็นผู้ประทานชีวิตใหม่ให้แก่พวกตน